เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนระอุในวงการบันเทิง พูดถึงกันในโลกโซเชียลหนักมากเลยทีเดียว หลังเพจดังออกมาเล่าเรื่องราวของพระเอกนักร้องหนุ่ม แอบนอกใจแฟน ดีกรีนางเอกสาวหน้าแป๊วนิสัยน่ารัก จนคนจับโยงไปที่โตโน่ภาคิณ ก่อนที่ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่ม จะออกมายอมรับกับสื่อมวลชนแห่งหนึ่ง และเผยความสัมพันธ์ของโตโน่และณิชาว่าเขาสองคนห่างกันสักพัก ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยที่เอ๊ะอ๋อกับข่าวนี้เลยสิคะ ที่ต่างสงสัยว่าถ้าสถานะห่างกันสามารถคุยกับคนอื่นได้ไม่ถือว่าเป็นการนอกใจใช่ไหม แอดแอบไปเห็นคอมเมนต์ก็แอบคิดตามเหมือนกัน สรุปแบบนี้เรียกนอกใจได้หรือเปล่านะ ถ้าอ้างอิงจากสิ่งที่ผู้จัดการโตโน่ภาคิณชี้แจงก็คือ เขากับแฟนสาวณิชาห่างกันสักพัก และช่วงเวลานั้นโตโน่ก็ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น แต่พอจับได้ว่าผู้หญิงคนนั้นมีแฟนก็เลยตัดความสัมพันธ์ แต่ตอนนั้นโตโน่ก็ยังคงสถานะเป็นแฟนกับณิชาหรือเปล่า ก็เหมือนต่างคนก็ต่างมีแฟน แค่โตโน่คิดว่าผู้หญิงโสด และภายหลังก็พบว่าผู้หญิงมีแฟนแล้ว แต่ผู้หญิงก็น่าจะรู้หรือเปล่านะคะว่าโตโน่ก็มีแฟนแล้ว เพราะข่าวของคู่นี้ก็ดังมากนะคะ คนทั้งประเทศรู้หมด ณิชาก็คือแฟนสาวของโตโน่ ตามความคิดของแอดนะคะ ก็คิดว่าควรเลิกกับคนเก่าก่อนที่จะคุยกับคนใหม่ แค่ห่างกัน แต่สถานะก็ไม่ได้ถือว่าโสด แต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าหลังบ้านเขายังไงกันแน่ อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรดีกว่าซึ่งเพจอีป้าข้างบ้านก็บอกเอาไว้ว่าความรักของโตโน่และณิชาระหองระแหงมาสักพักแล้ว ก็แปลว่าเขาสองคนก็มีปัญหากันในช่วงนี้ อันนี้แอดก็ไม่ทราบนะคะว่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าความรักมันไม่ดี รู้สึกว่าไม่รักคนนี้แล้ว การเลิกรากันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดีกว่ายื้อกันไปมา แล้วมานั่งทุกข์ใจไม่มีความสุข เลิกกันเพื่อเปิดโอกาสให้ต่างฝ่ายต่างไปเจอคนที่ใช่ดีกว่าค่ะ